เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน ภิกษุนิรนามกับปริศนาธรรมใยแมงมุมมหาลาภของหลวงปู่สุภากันตสีโล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวานที่มีเรื่องเล่าเรื่องราวดีๆที่แปลกๆมหัศจรรย์นำมาฝากเพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะขอนำเรื่องของภิกษุนิรนามกับปริศนาธรรมใยแมงมุมมหาลาภของหลวงปู่สุภากันตสีโลมาฝากเพื่อนๆนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้นกับผมขอฝากทุกท่านได้โปรดกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการมีคลิปใหม่ออกอากาศนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางผู้จัดรายการด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับอย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าวันนี้เราจะเล่าเรื่องของภิกษุนิรนามกับปริศนาธรรมของวิชาแมงมุมมหาลาภอันลือลั่นของหลวงปู่สุภาที่ท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเท่ากันนะครับเพราะวิชาแมงมุมหรือใยแมงมุมมหาลาภนี้สามารถช่วยเหลือผู้คนในเพศฆราวาสที่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพทำการค้าขายให้พ้นจากความทุกข์ที่เกิดจากการอัตคัดขัดสนขาดรายได้จากการทำมาค้าขายที่ฝืดเคืองลงได้นะครับและที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือสามารถช่วยเหลือผู้คนทั้งฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมและสำนักชีพราหมณ์ผู้ปรารถนาก้าวล่วงข้ามพ้นความทุกข์ออกจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันอีกต่อไปหากเขาเข้าใจในหลักธรรมคำสั่งสอนที่ซ่อนอยู่ในวิชาใยแมงมุมมหาลาภนี้และตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามแนวทางนี้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอไม่ย่อท้อจนเป็นปกติวิสัยก็จะสำเร็จผลสมตามความปรารถนากันในเวลาไม่เนิ่นช้านะครับก่อนที่จะได้เล่าในรายละเอียดของเรื่องภิกษุนิรนามกับปริศนาธรรมใยแมงมุมมหาลาภนี้ผมอยากจะเล่าถึงประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจขององค์หลวงปู่สุภาให้เพื่อนๆผู้ฟังได้ได้รับทราบกันพอสังเขปนะครับหลวงปู่สุภากันตสีโลตามประวัติของท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ปีวอกที่บ้านคำบ่อ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดสกลนครนะครับ ในวัยเด็กเมื่อท่านเจริญวัยพอที่จะเล่าเรียนได้แล้ว บิดาของท่านก็ได้พาไปฝากไว้ที่วัดจนสามารถอ่านออกเขียนได้ จบจนท่านอายุได้เจ็ดขวบอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีโอกาสพบกับพระธุดงค์รูปหนึ่งที่ได้พยากรณ์เด็กชายสุภาคนนี้เอาไว้ว่าต่อไปภายภาคหน้าจะได้บวชเรียนและถวายตัวในพระพุทธศาสนาพร้อมได้สั่งกำชับเอาไว้ว่าหากวันใดก็ตามที่ได้บวชเรียนแล้วก็ขอให้ไปเสาะแสวงหาท่านให้ได้ จนเวลาผ่านไปเมื่อเด็กชายสุภามีอายุได้เก้าขวบ จึงได้ขออนุญาตผู้ใหญ่พลผู้บิดาเพื่อขอบรรพชาเป็นสามเณร และได้ปฏิบัติธรรมอยู่กับพระอาจารย์สวนเป็นเวลาหนึ่งปี หลังจากนั้นพระอาจารย์สวนก็ได้นำสามเณรสุภาไปฝากเรียนบุญกัจจาย เรียนต้นเขาของภาษาบาลีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ จัดเป็นพระบาลีใหญ่ โดยมีพระมหาล่าและอาจารย์ลุยที่เป็นฆราวาสที่สำเร็จปริญญาธรรมเป็นผู้สอนจนกระทั่งจบหลักสูตร หลังจากนั้นท่านจึงสอบถามพระมหาล่าผู้เป็นอาจารย์ของท่านถึงแนวทาง ดำเนินแห่งชีวิตของสมณเพศว่า ควรจะต้องดำเนินอย่างไรจนกระทั่งได้รับคำตอบที่ทำให้ท่านต้องใคร่ครวญอย่างหนักว่า จะเลือกแนวทางใดดีระหว่างการเจริญเติบโตในทางมหาปริญญากับ การเป็นพระวิปัสสนากรรมฐาน แต่แล้วในที่สุดท่านก็ตัดสินใจเลือกดำเนินหนทางแห่งพระวิปัสสนากรรมฐานนั่นเอง และคงเป็นด้วยบุญวาสนาหรือบารมีธรรมที่ท่านได้บำเพ็ญมาแต่กาลก่อน ทำให้ท่านได้มีโอกาสพบกับพระอาจารย์ที่จะมาสอนวิปัสสนากรรมฐานให้กับท่าน ด้วยการแนะนำและนำพาของญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดโพไซนั่นเอง ที่พาท่านดั้นด้นเดินทางมาจนกระทั่ง ถึงปลายทางที่พระธาตุท่าอุเทน และที่นั้นเองสิ่งที่ไม่นึกไม่ฝันก็ได้บังเกิดขึ้นกับท่าน นั่นก็คือท่านได้พบกับพระธุดงค์รูปที่เคยพยากรณ์ท่านไว้เมื่อเจ็ดปีก่อน และพระธุดงค์รูปนี้ก็ไม่ใช่ใคร ท่านคือหลวงปู่ศรีทัต พระอภิญญาแห่งลุ่มน้ำโขงนั้นนั่นเอง หลังจากที่ถวายตนเป็นศิษย์กับหลวงปู่ศรีทัตแล้ว สามเณรสุภาก็ได้รับการฝึกสอนวิชากรรมฐาน และออกธุดงค์กับหลวงปู่ศรีทัต ซึ่งท่านก็พาข้ามไปยังฝั่งลาวไปถ้ำภูเขาควาย และสถานที่ต่างๆหลายต่อหลายที่มากมายด้วยกัน จนสามเณรสุภามีอายุครบบวช หลวงปู่ศรีทัตจึงทำการอุปสมบทให้ โดยที่องค์หลวงปู่ศรีทัตเองนั่นแหละที่ทำหน้าที่เป็นพระอุปัชฌาย์ทำพิธีอุปสมบทให้ภายในถ้ำภูเขาควายนั้นนั่นเอง และก็ได้รับฉายาว่ากันตสีโรมานับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระสุภาได้อยู่ศึกษาทั้งพระปริยัติและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงปู่ศรีทัตเป็นเวลาถึงแปดปีด้วยกัน หลังจากนั้นหลวงปู่ศรีทัตได้แนะนำ พระสุภาให้ไปศึกษาเพิ่มเติมจากหลวงปู่สุขแห่งวัดปากคลองมะขามเฒ่า จนเมื่อหลวงปู่สุขรับเป็นศิษย์แล้วจึงถ่ายทอดวิชาการต่างๆให้ เช่นการลงหน้าหน้าทองการเสกเป่าทองเข้าตัว การเสกหมากหิน และสุดยอดวิชาที่ไม่มีผู้ใดได้เรียนมาก่อน นอกจากพระสุภาหรือหลวงปู่สุภาองค์ปัจจุบัน วิชานั้นก็คือวิชาแมงมุมมหาลาภ โดยหลวงปู่สุขให้เหตุผลว่า ต่อไปพระสุภาหรือหลวงปู่สุภาจะต้องเป็นผู้ให้การสงเคราะห์ผู้คนอีกมาก เพราะความจน ความขัดข้อง การทำมาหากินที่ฝืดเคืองเป็นทุกข์อย่างยิ่งสำหรับฆราวาส และวิชานี้จะช่วยให้เขาเหล่านั้นได้พ้นทุกข์จากทางโลกได้ สำหรับวิชาแมงมุมมหาลาภนี้หลวงปู่สุขท่านเมตตาเล่าให้ฟังว่าได้รับแนวคิดมาจากการที่แมงมุมเป็นสัตว์ที่ไม่มีวันอด เพราะมันมีความขยันและอดทนในการสานใยขึ้นมาเป็นอาณาเขตของมันเพื่อดักแมลงเป็นอาหาร นั่นแสดงว่าแมลงหรือสัตว์เหล่านั้นจะต้องถึงฆาต หรือหมดวาระในการมีชีวิตที่จะได้อยู่ต่อ มันจึงหลงเข้ามาติดเส้นใยที่วางดักเอาไว้ เช่นเดียวกับการเปิดร้านค้าขายก็เหมือนกับแมงมุมดักใยล่อเอาไว้หากไม่มีลูกค้าหรือแมลงมาติดก็มีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้เช่นกัน กิจการก็ต้องเลิกล้มไปในที่สุด การทำแมงมุมชักใยคือการใช้คาถาอาคมสร้างแมงมุม และใยอาคมดึงลูกค้าให้เข้ามาติดต่อซื้อขายกันอย่างคึกคักให้มีกำไรกำไรสมดังที่คิดเอาไว้ ส่วนความหมายที่เป็นปริศนาธรรมนั้นท่านภิกษุนิรนามได้เมตตาเล่าให้ผู้จัดรายการฟังเอาไว้ว่า ในช่วงประมาณพรรษาที่สิบถึงสิบเอ็ดราวๆนั้นขณะนั้น ท่านกำลังพักผ่อนอยู่ที่สำนักของปู่โทนหลำแพ จังหวัดนครสวรรค์ จู่ๆก็มีคุณโยมวันชัย ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของปู่โทนเดินทางมากราบท่านและหลังจากที่ได้สนทนาธรรมตามกาลกันพอสมควรแล้ว โยมวันชัยก็ได้เอ่ยปากนิมนต์ชวนท่านไปภูเก็ตเพื่อไปกราบหลวงปู่สุภากัน ท่านอาจารย์ก็รับปาก และออกเดินทางไปจนกระทั่งถึงวัดของหลวงปู่สุภา ซึ่งขณะนั้นเท่าที่มองเห็น เห็นว่ามีทั้งพระและโยมจำนวนพอสมควรที่กำลังนั่งฟังและสนทนากับหลวงปู่สุภาอยู่ ท่านอาจารย์เลยค่อยๆเดินเพื่อจะเข้าไปกราบหลวงปู่ แต่ชั่วขณะที่กำลังผ่านห้องประชาสัมพันธ์หรือห้องสำนักงานเกี่ยวกับวัตถุมงคลอะไรสักอย่างหนึ่งของทางวัดนั่นแหละ ท่านอาจารย์ก็พลันเหลือบไปเห็น กรอบรูปสี่เหลี่ยมที่มีใยแมงมุมและตัวแมงมุมอยู่ตรงกลาง ชั่วขณะหนึ่งแห่งการมองเห็นนี้ทำให้เกิดการหยั่งรู้ไปถึงสภาพของกระบวนการเกิดดับของดวงจิตที่มีอาการเป็นสุข เป็นทุกข์ หรือไม่สุขไม่ทุกข์ ที่อยู่ในรูปกายของคนและสัตว์ในสังสารวัฏนี้ว่า มันเป็นปฏิกิริยาสืบเนื่องต่อเนื่องสลับกันไปสลับกันมาเพื่อก่อให้เกิดภพ หรือการเกิดเกิดตายตายหมุนวนวนเวียนไปตามวงจรแห่งปฏิจจสมุปบาท โดยผ่านการสัมผัส หรือการกระทบกันระหว่างแมลง หรือเหยื่อ ซึ่งในที่นี้ก็คืออายตนะภายนอกอันได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ที่เกิดกับใจ กับใยแมงมุมซึ่งในที่นี้ก็คืออายตนะภายใน อันได้แก่ ตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ โดยทุกครั้งที่เกิดการกระทบกันระหว่างแมลงหรือเหยื่อกับเส้นใยแมงมุมแล้ว มันก็จะส่งอาการหรือสัญญาณในรูปของวิญญาณจากอายตนะนั้นๆผ่านเส้นใยแมงมุมไปให้แก่ตัวแมงมุม ซึ่งในความหมายทางธรรมของแมงมุมณที่นี้ก็คือจิต ให้เกิดการรับรู้เพื่อจะได้ให้จิตมีปฏิกิริยาตอบกลับ ซึ่งในที่นี้ก็คือการการรู้สึกว่า สุขหรือทุกข์ชอบหรือไม่ชอบ หรือเฉยๆแล้วแต่ว่าจิตดวงนั้น จะมีปัญญาหรือไม่ ซึ่งถ้าหากว่าจิตนั้นๆไม่มีปัญญา ก็จะแสดงอาการสุขหรือทุกข์ พอใจหรือไม่พอใจชอบหรือไม่ชอบไปตามความเคยชินที่เคยเป็นมานั่นเอง แต่ถ้าหากว่าจิตนั้นมีปัญญา เขาก็จะทำหน้าที่เพียงแค่รับรู้สัญญาณในรูปของวิญญาณที่มาจากอายตนะหรือใยแมงมุมตามความเป็นจริง และไม่มีปฏิกิริยาใดๆสะท้อนกลับออกไป กระบวนการทำปฏิกิริยาของใยแมงมุมกับเหยื่อหรืออายตนะภายในกับภายนอกก็ดับลงไปพร้อมๆกับการรับรู้ของจิตหรือแมงมุมนั่นเอง ดังนั้นความสืบเนื่องของการเกิดหรือเชื้อเกิดก็ขาดช่วงลงหรือดับลงด้วยประการฉนี้ และภายหลังจากการหยั่งรู้สภาวะนี้ผ่านไปทำให้ท่านภิกษุนิรนามท่านนี้รู้ขึ้นมาในจิตณตอนนั้นทันทีว่า หลวงปู่สุภากันตสีโลท่านนี้ต้องบรรลุคุณธรรมอันวิเศษแล้วเป็นแน่แท้ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เดินเข้าไปใกล้กับหลวงปู่สุภาพดี และพอหลวงปู่สุภาเห็นท่านภิกษุนิรนามรูปนี้ หลวงปู่ก็เลยกวักมือเรียกให้ภิกษุนิรนามรูปนี้เข้าไปหา จนเมื่อ ถวายความเคารพต่อหลวงปู่สุภาเสร็จสิ้นลงแล้วหลวงปู่จึงได้ดึงตัวภิกษุนิรนามท่านนี้เข้าไปโอบไว้ พร้อมกับกล่าวสำทับว่าอย่าสึกนะ เพราะถ้าลูกอยู่ในเพศนี้ต่อไปจะมีโอกาสบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ได้แน่นอน หลังจากการพบกันในครั้งนั้นไม่นานหลวงปู่สุภาท่านก็ละสังขาร ด้วยความที่ท่านบำเพ็ญเพียรมาอย่างอุกฤษตลอดชีวิตของท่าน ท่านภิกษุนิรนามและผู้จัดรายการมีความรู้สึกอยู่ลึกๆว่า หลวงปู่สุภาท่านนี้ท่านพ้นจาก วัฏสงสารแล้วอย่างแน่นอน ครับก็จบตอนภิกษุนิรนามกับปริศนาธรรมแมงมุมมหาลาภของหลวงปู่สุภาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ ผู้จัดหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปเรื่องเล่าในตอนนี้ คงจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังพอสมควร ก่อนจากการขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ